ภารกิจสุดระห่ำการต่อสู้กับเหล่าทรชนคนทำลายชาติจากนายร้อยตำรวจหนุ่มและผองเพื่อนผู้ผันตัวเองไปสู่การเป็นตำรวจตระเวนชายแดนในยุคก่อตั้งและต้องเผชิญภัยที่มองไม่เห็นทั้งจากอริราชศัตรูและการวางเฉยรวมทั้งความย่อหย่อนต่อหน้าที่ของเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอง รางวัลหนังสือดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2523 จากคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินี่คืออีกหนึ่งสุดยอดผลงานจากศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2541 นายตำรวจนักเขียนพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร ลว.สุดท้าย ชายอายุประมาณ50ปีผิวขาวรูปร่างเล็กผอมแต่งตัวแบบชาวนาที่โผล่มาที่ชานเรือนนั้นวีเห็นก็จำได้จากรูปถ่ายของตำรวจสันติบาลว่าคือนายพรหมพงษ์ชเวงผู้ต้องหาคนสำคัญของเขา นายพรหมมีอาการตกใจแต่เพียงชั่วครู่แล้วอาการนั้นก็สูญสิ้นไปเขาก้าวมายืนเหนือบันไดเมื่อวียกมือทำวันทยาหัตถ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนั้นก็ยกมือไหว้รับแล้วถามด้วยเสียงปกติเหมือนกับว่าได้เห็นตำรวจและอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่เป็นกิจวัตร ไปไหนกันมาล่ะครับ ผมได้รับคำสั่งให้มาจับกลุ่มคุณพรหมวีตอบขณะนั้นตำรวจของเขาจำนวนหนึ่งกระจายกำลังออกล้อมตัวบ้านหลังใหญ่นั้นไว้แล้ว ในข้อหากระทำความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรนี่ครับวีล้วงกระเป๋าเสื้อหยิบกระดาษสีขาวทั้งสองแผ่นที่เตรียมไว้แล้วออกมาส่งให้นายพรหม ผมมีทั้งหมายจับและหมายค้นซึ่งอธิบดีกรมตำรวจเป็นผู้ลงชื่อขอเวลาผมแต่งตัวประเดี๋ยวได้ไหมผู้ต้องหาพูดด้วยเสียงมั่นคงอย่างเดิมและทำท่าจะถอยหลังแต่วีไวกว่าเขาเพ่นสองก้าวขึ้นบันไดไปถึงตัวนายพรหมเมื่อนายพันตำรวจตรีหนุ่มพูดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเสียงของเขายังสุภาพอยู่ก็จริงแต่เขาไม่ยิ้มและท่าทางของเขาบอกว่าเอาจริง ขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้นให้เสร็จเรียบร้อยเสียก่อนเถอะครับต่อจากนั้นคุณพรหมจะเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก็ได้แต่ผมจะต้องอยู่กับคุณพรหมตลอดเวลา นายตำรวจสันติบาลทำงานของตนอย่างรวดเร็วและละเอียดละออสมกับที่ได้รับการฝึกอบรมมาโดยเฉพาะในด้านนั้นบ้านของผู้ต้องหาหลังใหญ่ก็จริงแต่มีน้อยห้องตามแบบของบ้านกสิกรในแถบนั้นและเป็นบ้านหลังคามุงสังกะสีไม่มีเพดานเพราะฉะนั้นการตรวจค้นจึงทำได้ง่าย เจ้าหน้าที่ผู้ตรวจค้นสนใจเป็นพิเศษในกองหนังสือจำนวนมากทั้งภาษาไทยและต่างประเทศที่มุมหนึ่งของห้องนอนซึ่งวีมองดูเพียงผ่านๆก็รู้ว่าหลายเล่มเป็นหนังสือเกี่ยวกับลัทธิคอมมิวนิสต์พิมพ์ทั้งในประเทศและนอกประเทศเมื่อการตรวจค้นภายในบ้านเสร็จสิ้นลงโดยนายตำรวจผู้ตรวจค้นไม่ได้ละเลยที่ที่อาจจะใช้ซุกซ่อนของกลางเช่นในหมอนที่นอนใต้เตียงเสาเรือน แล้วนายตำรวจสันติบาลผู้หนึ่งก็มากระซิบบอกผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนว่าผู้กำกับครับไม่มีเอกสารชิ้นใดที่เกี่ยวกับสมาคมเอกภาพเลยครับ วีชำเลืองมองดูผู้ต้องหาคนสำคัญของเขาซึ่งยืนจ้องเขาอยู่ห่างๆและคงจะไม่ได้ยินเสียงการสนทนาสีหน้าของผู้ต้องหาแม้จะไม่ได้แสดงความวิตกกังวลแต่ก็แสดงว่าเขากำลังใช้ความคิด ถ้างั้นเราต้องค้นนอกบ้าน วีแสดงความเห็น การค้นบริเวณนอกตัวบ้านกระทำอย่างละเอียดละออไม่แพ้การค้นภายในแต่กินเวลานานกว่าเพราะบริเวณกว้างขวางเมื่อการค้นสิ้นสุดลงแล้วโดยฝ่ายตำรวจไม่ได้พบหลักฐานอย่างใดที่จะยืนยันความผิดนายพรหมผู้ต้องหาจึงถามด้วยหางเสียงแสดงความเย้ยหยันว่า ผมยังจะต้องไปผู้กำกับไหมครับเนี่ย วีก้มศีรษะรับคำโดยไม่กล่าววาจาตอบยังไม่ทันที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งผู้หญิงสองคนก็เดินผ่านประตูรั้วเข้ามาคนหนึ่งอายุประมาณ40ปีผิวขาวเกล้าผมรูปร่างและใบหน้าจัดว่าเป็นหญิงงามคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นเด็กสาวร่างท้วมคะเนอายุไม่ต่ำกว่า18ปีผิวขาวและใบหน้าละไม้คล้ายคลึงหญิงผู้สูงอายุกว่า ทั้งสองคนเดินเข้ามาอย่างรีบร้อนและมองดูเจ้าหน้าที่ตำรวจในบริเวณนั้นด้วยแววตาแสดงความตื่นเต้นและคนเกลียดชัง พี่เขามาทำไมกันพี่หญิงคนสูงอายุถามนายพรหมเมื่อเดินเข้ามาจนใกล้จะหยุดลงแล้วหล่อนพูดด้วยสำเนียงชาวตะวันออกเฉียงเหนือ เขามาจับพี่นะสินายพรหมตอบและพยายามยิ้มเขาหันมาทางวีและบอกตำรวจว่าภรรยาผมครับผู้กำกับภรรยาของนายพรหมซึ่งวีทราบมาก่อนแล้วว่าชื่อบุญพาและเป็นครูโรงเรียนประจำอำเภอนั้นทำกิริยาเหมือนไม่เห็นการวันทยาหัตถ์ของนายตำรวจ คุณจะมาจับผัวฉันเรื่องอะไรเสียงของหล่อนแหลมแม้จะพูดด้วยสำเนียงภาคกลางแต่ก็ยังมีเสียงแปลงของชาวอีสานเจืออยู่ตลอด จับด้วยข้อหากระทำความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรครับวีตอบโดยสุภาพผมได้รับคำสั่งจากอธิบดีกรมตำรวจและผมมีหมายจับคุณพรหมทราบข้อหาในหมายแล้วบุญพาปราดเข้าขวางกลางระหว่างนายพรหมและวีเด็กสาวซึ่งวีสันนิษฐานว่าคงเป็นบุตรสาวของนายพรหมก้าวตามติดบุญพาเข้าไปด้วยไม่ได้บุญพาประกาศเสียงแหลมและสถานฉันจะไม่ยอมให้คุณเอาตัวเขาไปเป็นอันขาดเขาไม่ได้ทำอะไรผิดคุณครูครับเสียงของผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนนุ่มนวลแม้ผู้พูดจะเริ่มรู้สึกลำบากใจ ผมไม่ได้ว่าคุณพรหมผิดหรือไม่ผิดหรอกครับผมมาจับคุณพรหมตามคำสั่งของอธิบดีกรมตำรวจและผู้ที่จะตัดสินว่าคุณพรหมผิดหรือไม่นั้นคือศาลครับ บุญพาทำกิริยาประหนึ่งว่าไม่ได้ยินคำพูดของนายพันตำรวจตรีหนุ่มเลยหล่อนคงยืนขวางกลางอยู่เช่นนั้นส่วนเด็กสาวผู้ที่ยืนเคียงข้างก็มีสีหน้าและท่าทางเป็นปฏิปักษ์ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน ผู้ที่เบนความสนใจของทุกฝ่ายไปนั้นได้แก่จ่านายสิบตำรวจตระเวนชายแดนผู้ได้รับคำสั่งให้ควบคุมกำลังรอบนอกเขาวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาชิดเท้าตรงรายงานวีว่า ผู้กำกับครับตำรวจพบที่โล่งลักษณะเหมือนสนามยิงปืนอยู่ในป่าห่างจากบ้านนี้ไปทางเหนือประมาณ200 เมตรครับ วีคอยสังเกตกิริยาของผู้ต้องหาและบุตรภรรยาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจึงเห็นในทันทีว่าทุกคนสะดุ้งและหน้าเผือดลงนายตำรวจหนุ่มฉวยโอกาสนั้นสำทับขึ้นด้วยถ้อยคำว่า คุณครูบุญพาครับคราวนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเสร็จแล้วล่ะครับว่าคุณพรหมจะผิดหรือไม่ผิด ผู้กำกับครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ต้องหาคนสำคัญเอ่ยขึ้นวีนึกชมเขาที่สามารถกลบเกลื่อนอาการพิรุธได้โดยฉับพลัน ไอ้ที่โล่งลักษณะเหมือนสนามยิงปืนที่จ่าคนนี้บอกมันอยู่นอกบ้านผมนะครับแล้วมันก็อยู่ไกลด้วยข้อนั้นผมทราบแล้วครับวีตอบยิ้มยิ้มขอให้คุณพรหมวางใจได้เลยว่ารายงานของผมจะเป็นไปตามข้อเท็จจริงทุกอย่าง ข้อเท็จจริงที่คณะนายตำรวจผู้ตรวจสถานที่นั้นพบแม้จะยังไม่ยืนยันความผิดของนายพรหมแต่ก็ทำให้นายตำรวจทุกนายสะดุ้งโดยเฉพาะวีต้องใช้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นเป็นอย่างหนัก ลักษณะของที่โล่งตรงนั้นแสดงชัดว่าเป็นสนามฝึกอาวุธปืนยังไม่มีปัญหาลำไม้ไผ่ผ่ากลางที่ปักไว้สูงจากพื้นประมาณ1ฟุตและห่างกันประมาณ 2-3 ก้าวนั้นวีเดาว่าคงใช้ต่างเป้าห่างจากแถวไม้ไผ่ประมาณ50เมตรมีร่องรอยแสดงว่าเคยเป็นที่ยืนนั่งและนอนของผู้ที่คงจะได้รับการฝึกแต่เมื่อตรวจค้นบริเวณนั้นโดยละเอียดแล้วเจ้าหน้าที่ไม่พบร่องรอยของอาวุธหรือกระสุนปืนชนิดใดทั้งสิ้น ขณะที่นายตำรวจสันติบาลกำลังถ่ายภาพและทำแผนที่สนามฝึกอาวุธที่ค้นพบอยู่นั่นเองพลตำรวจตระเวนชายแดนผู้หนึ่งก็พบหลุมที่เพิ่งกลบใหม่ๆบนพื้นดินในป่าไม่ไกลจากสนามฝึกอาวุธแห่งนั้นนัก ในหลุมนั่นเองที่คณะนายตำรวจพบลังไม้ขนาดใหญ่บรรจุเอกสารที่สามารถจะส่งนายพรหมพงษ์ชเวงเข้าไปอยู่ในเรือนจำมหันตโทษได้อีก เอกสารหลายชิ้นเขียนด้วยน้ำหมึกพอเห็นลายมือนายตำรวจสันติบาลผู้หนึ่งก็หัวเราะอย่างสบอารมณ์และหันมาบอกวีว่า ลายมือนายพรหม วีชะโงกเข้าไปดูเอกสารเหล่านั้นเพียงผาดๆขณะที่นายตำรวจสันติบาลช่วยกันลำเลียงออกจากลังเพื่อจะนับจำนวนลงบัญชีเขารู้จากข้อความบางตอนและลักษณะของเอกสารว่าเป็นโครงการจัดตั้งสมาคมเอกภาพแต่ที่เขาสนใจกว่านั้นคือเอกสารที่ว่าด้วยการอบรมสมาชิกของสมาคมซึ่งบางฉบับเป็นกระดาษสำหรับอัดสำเนาอย่างเร็วๆพิมพ์ด้วยเครื่องอัดสำเนาจากข้อความที่เขาอ่านอย่างลวกๆวีรู้สึกว่าสมาคมเอกภาพดูจะพิถีพิถันเหลือเกินในเรื่องระเบียบวินัยและอุดมคติของสมาชิก ครั้นแล้วเอกสารฉบับหนึ่งที่ผ่านตาวีก็ทำให้นายตำรวจหนุ่มใจเต้นแรงและต่อมาความตื่นเต้นนั้นก็กลายเป็นความวิตกกังวลอันใหญ่หลวงเอกสารนั้นพรรณนาถึงความอดอยากและทนทุกข์ทรมานของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยกล่าวหาว่าต้นเหตุของความอดอยากและความทนทุกข์ทรมานนั้นคือรัฐบาลไทยในสมัยนั้นซึ่งเป็นสมุนของจักรวรรดินิยมอเมริกา ใช่แต่เท่านั้นเอกสารฉบับนั้นยังแนะด้วยว่าทางออกของประชาชนชาวอีสานมีอยู่ทางเดียวคือต้องสามัคคีกับกำลังที่รักชาติรักประชาธิปไตยทั้งหลายทั้งปวงจับอาวุธขึ้นต่อสู้กับรัฐบาลเพื่อปลดแอกตนเอง นายตำรวจตระเวนชายแดนและสันติบาลซึ่งชะโงกหน้าเข้าไปร่วมกันอ่านข้อความในเอกสารฉบับนั้นเงยหน้าขึ้นสบตากันแล้วนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วนายตำรวจสันติบาลคนหนึ่งจึงโพล่งออกมาว่า สมาคมเอกภาพเป็นสมาคมบังหน้าของคอมมิวนิสต์ เมื่อคุมตัวผู้ต้องหาไปถึงกองบังคับการตำรวจภูธรเขตในตอนเย็นวันนั้นจำนวนผู้ต้องหาที่ตำรวจสายต่างๆจับได้นั้นรวมกันทั้งสิ้นมีแล้วเกือบ100 คนเมื่อสนทนาอย่างคร่าวๆกับนายตำรวจหัวหน้าสายอื่นๆวีทราบว่าผู้ต้องหาแทบทุกคนมีอาการไม่ต่างกับนายพรหมคือไม่สะทกสะท้านเมื่อเผชิญหน้าตำรวจและไม่มีหลักฐานทางวัตถุอย่างใดที่แสดงความเกี่ยวพันระหว่างคนเหล่านั้นกับสมาคมเอกภาพ นายพรหมและผู้ต้องหาซึ่งตามแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงว่าเป็นบุคคลสำคัญในสมาคมเอกภาพถูกนำตัวไปควบคุมไว้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอที่ตั้งของกองบังคับการตำรวจภูธรเขตและถูกขังรวมกันแม้วีจะได้ประท้วงแล้วว่าเป็นการขัดกับมติของที่ประชุมร่วมที่ให้แยกขังผู้ต้องหาคนสำคัญ ส่วนผู้ต้องหาอื่นๆนั้นถูกนำตัวไปขังไว้ตามสถานีตำรวจภูธรอื่นๆแห่งละ 5-10 คน นายพรหมและผู้ต้องหาสำคัญถูกนำตัวมาสอบสวนโดยนายตำรวจสันติบาลในทันทีแต่ไร้ประโยชน์ทุกคนยืนกรานว่าไม่รู้ไม่เห็นและไม่เคยแม้แต่จะได้ยินชื่อสมาคมเอกภาพยกเว้นนายพรหมผู้เดียวเท่านั้นที่แบ่งรับแบ่งสู้ว่าตนเป็นผู้ริเริ่มตั้งสมาคมเอกภาพจริงโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยเหลือการประกอบอาชีพของกสิกรในอำเภอของตนและในอำเภอใกล้เคียงแต่ยังไม่มีผู้ใดเข้าร่วมกับสมาคมนั้นเลยแม้แต่คนเดียว เมื่อพนักงานสอบสวนนำเอกสารที่เจ้าหน้าที่ตรวจค้นและยึดได้จากหลุมใกล้บ้านของนายพรหมให้ผู้ต้องหาดูโดยเฉพาะเอกสารฉบับหนึ่งที่กล่าวถึงการต่อสู้กับรัฐบาลด้วยกำลังอาวุธเพื่อปลดแอกชาวอีสานนายพรหมมองดูเอกสารชิ้นนั้นแวบหนึ่งแล้วกล่าวว่า นี่ไม่ใช่ของสมาคมเอกภาพหรอกครับแล้วถ้าอย่างนั้นเป็นของใครนายตำรวจสันติบาลผู้สอบสวนถาม ไม่ทราบครับนายพรหมตอบพลางยักไหล่มันอยู่ในรังเดียวกับโครงการจัดตั้งสมาคมเอกภาพของคุณนายตำรวจสันติบาลว่าเป็นเชิงติงถ้าอย่างนั้นนายพรหมตอบด้วยสีหน้าปกติ ก็คงเป็นเศษกระดาษอะไรสักชิ้นหนึ่งที่ผมเก็บได้แล้วใส่ลงไปพอให้มันเต็มๆลังอะครับ ความอดทนของพนักงานสอบสวนเหลือน้อยลงเสียงของเขาแสดงความอิดหนาละอาใจเมื่อเขากล่าวประโยคต่อไปว่า คุณพรหม คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วหลักฐานที่เราพบนั้นน่ะแม้จะเป็นหลักฐานแวดล้อมแต่มันก็แข็งแรงพอที่มันจะทำให้คุณติดคุกและอยู่ห่างลูกเมียไปได้อีกหลายปีคุณเองก็เคยรู้รสและชีวิตในเรือนจำมาแล้วมีประโยชน์อะไรที่จะกลับไปทนทรมานในนั้นอีกในเมื่อคนอื่นๆลอยนวลสุขสบายอยู่ถ้าคุณให้การตามความเป็นจริงให้เรารู้ว่าใครเป็นนายคุณหรือใครอยู่เบื้องหลังบางทีศาลอาจจะกรุณาคุณและคุณอาจจะไม่ต้องทนทรมาน นายตำรวจพูดยังไม่ทันจบนายพรหมก็ขัดขึ้นด้วยเสียงกระด้างว่าเสียเวลาเปล่าครับผู้หมวดอย่าชักแม่น้ำทั้งห้าเลยคุณไม่มีวันจะได้อะไรจากผมมากไปกว่าที่ผมบอกคุณแล้วหรอกแล้วก็เรื่องคุกตารางยาวมาขู่ผมเลยครับชีวิตของพวกเรานะอยู่นอกหรือในคุกมันก็เป็นชีวิตของทาสถูกกดขี่ข่มเหงเหมือนกัน ชนกันมาชีพไม่มีอะไรจะสูญเสียนอกจากโซ่ตรวนชนกันมาชีพมีโลกที่จะชนะคาร์ล มาร์กซ์เขียนไว้อย่างนั้นในคอมมิวนิสต์แมนิเฟสโตเมื่อปีค.ศ. 1848 ใช่ไหมคุณพรหม นายตำรวจสันติบาลถามขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยเยาะ เมื่อไม่มีคำตอบจากนายพรหมนอกจากแววตาที่ท้าทายและไม่หวาดหวั่นเขาจึงยุติการสอบสวนลงด้วยประโยคที่ว่า ตามใจคุณเถอะคุณพรหมคุณอยากติดคุกก็เป็นเรื่องของคุณ ติดคุกกลายเป็นคำทำนายที่ห่างไกลลิบลับจากความเป็นจริงพอประมาณ1 เดือนหลังจากนั้นเมื่อกรมตำรวจนำผลการสอบสวนคดีนายพรหมเสนอตามลำดับขั้นขึ้นไปให้คณะรัฐมนตรีทราบแล้วโดยอาศัยมาตรา 17 ของธรรมนูญการปกครองแผ่นดินหรือรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวและโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้ประหารชีวิตนายพรหมพงษ์เฉวง